ครับ เราก็จะขอเริ่มในคลิปที่สองนะฮะซึ่งก็จะอธิบายเกี่ยวกับระบบระบายน้ำมันคืออะไร และมันมีอะไรบ้างนะฮะ ซึ่งแน่นอนในเรื่องของระบบระบายน้ำนี่ก็จะมี ระบบน้ำขนาดใหญ่ระหว่างระหว่างลุ่มน้ำ เราจะผันน้ำจาก แม่น้ำยมไปแม่น้ำน่านหรือน่านกลับมายมเนี่ยนะ หรือระบายจากในป่าที่เป็นพื้นที่ต้นต้นน้ำเลยเลย ในทุ่งหรือระบายเมืองระบายทะเลเนี่ย ในนี้เราก็จะมี รูปแบบของการระบาย ตามพื้นที่ที่แตกต่างกัน หรือระบายระหว่างแม่น้ำลำคลองเองด้วยกันระบายในเมืองเองที่เราเห็นอยู่นะมีคลองนะที่สูบน้ำที่สูบน้ำจากคลองลงแม่น้ำ รู้จักคลองมีผ่านอุโมงค์นะมีบายพาสที่จะตัดส่งน้ำ ข้ามไปจากคลองลงแม่น้ำโดยตรงเนี้ย นี่ก็จะมีตัวอย่างในเมืองระบบบ้านจัดสรรเองก็ตามก็ต้องมีท่อระบายน้ำเราจะจัดการออกแบบยังไงนะ ในทะเลก็จะมีหลังจากที่เราเคยเล่าคราวแล้วเรื่องของแก้มลิงนะเราก็จะมีที่ไปเก็บ เก็บเสร็จเนี่ยช่วงจังหวะเหมาะหรือว่าน้ำลงก็ต้องเปิดประตูแล้วก็สูบน้ำออกให้เร็ว ในช่วง หกถึงสิบสอง ชั่วโมงที่น้ำลงพอน้ำขึ้นเราก็ต้องปิดละตอนนั้นก็จะต้องสูบอย่างเดียวแต่ว่าออกไม่ได้เพราะน้ำขึ้นมาสูง นี่ก็จะเป็นจังหวะ เหมือนการระบายน้ำออกจากอ่าวที่ออกทะเลเอง ในเมืองนอกก็มีระบบการทำประตูปิดอ่าวเลยก็ได้นะฮะ นี่เดี๋ยวเราก็จะลงในรายละเอียดแต่ละทีให้ดูนะฮะ ในอันนี้ก็ตัวต้นน้ำนะเห็นว่า อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะว่าด้านซ้ายมือนี่เป็นแม่แจ่มเชียงใหม่ โดยสภาพปัจจุบันนี้ก็เห็นว่า เราก็มี ต้นไม้น้อยลงนะเห็นว่าหลายคนก็พูดถึงว่าเป็นพื้นที่ โล้นนะก็คือมีเป็นพื้นดินปลูกพืชส่วนใหญ่อะ นั่นพื้นที่ที่เราก็ เข้าใจไว้แล้วว่าในหน้าแล้งเนี่ยส่วนใหญ่ก็น้ำจะไม่มีเพราะว่าฝนตกก็น้ำก็ไหลลงข้างล่างหมด นะที่ด้านขวานี่เราก็ไปเยี่ยมฝายป่าเมี่ยงเมืองจังหวัดน่านนะฮะเห็นว่าหน้าแม้แต่หน้าแล้งเองนะน้ำก็จะไหลทั้งปี ส่วนหนึ่งเนี่ยเขาก็ มีการปลูกเมี่ยง ในป่าดังกล่าวนะข้างๆต้นไม้ ฉะนั้นชาวบ้านเองก็ไม่ตัดต้นไม้เพราะว่า ป่าเนี่ยจะช่วยรักษาเมี่ยงที่เขาเก็บทุกวัน นะมาเป็นอาชีพ เป็นยะเป็นชาแบบหนึ่งนะเมี่ยงนะอันนี้ก็ทำให้เขาสามารถจะรักษาต้นไม้แล้วก็ยังมีพื้นที่อย่างเงี้ยประมาณร้อยป่าในน่านที่เขาดูแลกันเองเพราะว่า สามารถจะรักษาธรรมชาติพร้อมๆกับรักษาอาชีพไปพร้อมกันได้นะ นี่ก็เป็นบทเรียนอย่างหนึ่งว่าการรักษาธรรมชาติส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็จะต้องเกิด ผลประโยชน์นะทางสังคมทางเศรษฐศาสตร์ระดับหนึ่งเพื่อให้ คนที่ดูแลป่าเนี่ยสามารถจะดำรงชีวิตนั้นอยู่ได้นะครับ ในแง่การระบายในพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยก็ส่วนจะเห็นว่าเนี่ยก็เป็นคลองน้ำนะ คราวที่แล้วเราพูดถึงฝายกัน แต่ว่าในช่วงที่ฝนตกแรงๆเนี่ย น้ำก็มามากนะฮะเพราะฉะนั้นในแง่การออกแบบหรือว่าการสร้างโครงสร้างต่างบนพื้นที่เขาเนี่ยก็ต้องเป็นสิ่งที่ต้องระวัง ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ที่ไม่ค่อยมีต้นไม้กับพื้นที่ต้นไม้เนี่ยเราจะ กำหนดรูปแบบและขนาดยังไงนี่ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องคิดกันไป ในระบบกลางน้ำนี่เช่นว่าในนี่อันนี้เป็นแผนเก้าที่เราพูดคราวที่แล้วนะว่า นี่เป็นกรุงเทพแถวนี้นะกรุงเทพ ในนี้ระบบน้ำเนี่ยมันก็ต้องไหลจากที่ที่สูงไปที่ต่ำเช่นว่าตัวรูปสีฟ้าเนี่ยก็เป็นแนว ของหลักนะเห็นว่าพอมาถึงอยุธยาเนี่ยคลองมันเล็กลง คลองเล็กลงแล้วก็มาใหญ่ที่กรุงเทพใหม่ ในแง่นี้เห็นน้ำแถวนี้ก็จะเป็นท่วมทุ่งแถวบางบานแถวอะไรเนี่ยอันนี้ก็โดยอดีตการนะฮะอยุธยาตรงนี้อยู่แล้วน้ำมาเขาจะพัก แล้วก็ค่อยลงทะเลนะทีนี้เนื่องจาก น้ำตรงนี้เราเริ่ม มากขึ้นไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็มีแนวคิดในการที่จะทำเรื่องของรัฐ นะให้น้ำเนี่ยสามารถจะออกลงมาพูดง่ายแทนที่จะไหลออกซ้ายออกขวาที่เป็นขนาดเล็กลงเนี่ยเราก็เพิ่มอีกอันหนึ่ง อันนี้เราก็มีระบบการของของรัฐขึ้นมา ในส่วนที่เป็น เพิ่มเติมหรือว่าระยะยาวในปัจจุบันนี้เรามีคลองเส้นนี้นะฮะ ตอนนี้เรากำลังคิดว่าเราจะทำเป็นคลองผันน้ำขนาดใหญ่อีกเส้นหนึ่ง เพื่อให้น้ำเนี่ยที่ไหลจากทางเหนือเนี่ย วิ่งมาเส้นนี้แล้วออกด้านข้างเลยอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของคลองทั้งตัวของผันน้ำเองแล้วของลัดน้ำที่เรามีโครงการนี้ก็จะทำในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ กลางน้ำนะฮะ พื้นที่ที่ระบายน้ำเนี่ยปลายปลายน้ำ ส่วนใหญ่แล้วเราก็จะมีปัญหาเรื่องว่า พื้นที่ของของทางกรุงเทพและทางอยุธยาลงมาเนี่ยค่อนข้างจะลาดงั้นน้ำเนี่ยจะไหลออกได้เนี่ย ด้วยอาศัยความสูงอย่างเดียวไม่ไหว งั้นเราก็ต้องมีเครื่องดันน้ำช่วยนะช่วงหลังเราก็มีเครื่องดันน้ำเพื่อช่วยดันน้ำเนี่ยออกได้เร็วขึ้น นะเรามีติดตั้งสูบสูบน้ำริมทะเลนะโดยช่วงช่วงน้ำขึ้นเนี่ยเราต้องสูบออก เรามีการออกแบบสะพานน้ำก็คือว่ายกน้ำให้สูงแล้วก็ทำให้สะพานออกทะเลเลยนะ แล้วก็บางที่นะยกตัวอย่างที่แถวเวนิสนะจะมีเราเรียกว่าเขื่อนปิดปากอ่าวโดยใช้ยกบานได้ นี่ก็เป็นตัวอย่างของการใช้ในพื้นที่ เขตที่เป็น ปลายน้ำที่ติดทะเลนะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างนะว่านี่เป็นเครื่องดันน้ำหลายท่านคงได้เห็นจากทีวีนะฮะช่วงหลังเราก็มีการพัฒนาโดยกองทัพเรือสามารถจะติดเครื่องได้นาวส่วนใหญ่เราจะไปติดโดยแถวสะพานเพราะสะพานจะเป็นพื้นที่ที่ แคบลงนิดนึงนะเนื่องจากมีก่อสร้างก็เป็นส่วนที่อาจจะมีคอคอดเพราะฉะนั้นเราก็ใช้เป็นเร่งน้ำแล้วก็มีอาคารยึดนะให้เรือที่สามารถยึดได้ก็นี่ก็เรียกว่าเป่าให้น้ำออกน้ำตรงนี้ก็จะเร่งออกทะเลได้เร็วขึ้นนะนี่ก็ได้ช่วยบางส่วนได้ แล้วก็มีประตูนะมีประตูปิดเปิด นะเพื่อให้ น้ำน้ำนี่สามารถจะช่วงที่ออกทะเลถ้าน้ำทะเลขึ้นเราก็ปิด น้ำทะเลลงเนี่ยเราก็เปิดให้น้ำออกแล้วก็มีเครื่องสูบช่วยด้วย อันนี้เป็นสะพานน้ำนะครับถ้าเราไปสุขุมวิทนะจะเห็นว่าอันนี้เป็นถนนสุขุมวิทนะอันนี้เป็นถนนสุขุมวิท เราก็สร้างเป็นคลองขึ้นมาเลยนะ เป็นคล้ายๆสะพานนี่แหละแล้วก็สูบน้ำด้านนี้อันนี้เป็นน้ำที่ไหลจากสุวรรณภูมิน้ำปิน สูบน้ำแล้วข้ามแล้วไปออกทะเลเลยนะแต่ถ้าเราไม่มีเราต้องขุดคลองไปเนี่ยน้ำตัวนี้ก็จะเจอน้ำทะเลไหลเข้านะเพราะฉะนั้นก็ความสามารถในการไหลออกก็ช้าเพราะฉะนั้นถ้าเรายกน้ำขึ้นแต่แรกส่งไปเนี่ยก็สามารถจะออกทะเลได้ นี่เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ตอนเวนิสนะหลายท่านคงได้ยินว่าเวนิสเนี่ย น้ำท่วมนะช่วงหลังเนี่ยน้ำทะเลขึ้นมาสูง ส่วนหนึ่งก็เวนิสก็ทรุดด้วยนะฮะเป็นทำให้ปัจจุบันนี้เขามีแนวคิดที่จะปิดอ่าวเขา นะด้วยตัวทุ่นเนี่ย ช่วงที่น้ำทะเลขึ้นเนี่ยเขาก็เป่าลมเข้าไป ให้ฟองขึ้นมาปิด น้ำข้างนอกนี่จะสูงข้างใน นะช่วงที่น้ำทะเลลงก็เปิดให้น้ำนี่ออกอย่างเดียวนะ นี่ก็เป็นตัวอย่างของการระบายน้ำไปในพื้นที่ที่ติดทะเลเพราะว่ามันมีน้ำขึ้นน้ำลงนะเราจะต้องมีอุปกรณ์ช่วยแล้วก็สู้กับตัวน้ำขึ้นน้ำลงนี้ให้ได้โดยให้ระบายน้ำออกให้มากที่สุด ในเขตเมืองเองเนี่ยเราก็จะใช้ระบบพื้นที่ปิดล้อมเราใช้ศัพท์นะฮะ มีคันกั้นเอาไว้แล้วก็มีสูบออกเป็นบล็อกๆนะฮะแล้วก็ส่งน้ำผ่านคลอง นี่ก็เป็นระบบที่เราวางมาตั้งแต่ปีประมาณ สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด นะฮะ แล้วเราก็เพิ่มพื้นที่น้ำบางที่บางที่ที่ไม่สามารถจะมี คลองได้ทันก็ทำอุโมงค์ แล้วนอกนั้นในพื้นที่เราก็จะมีบึง บึงใหญ่ๆเช่นบึงหนองบอนบึงพระรามเก้านี้เราก็สามารถจะทำ เก็บไว้สำหรับพักน้ำก่อนที่ระบายออก บึงหนองบอนนะดู มันก็จะมีอุโมงค์เก็บแก้มลิงใต้ใต้ดิน ที่ในญี่ปุ่นนี่ก็ทำเป็นอุโมงค์ขนาดใหญ่เลยนะ ในเมืองไทยในกรุงเทพเนี่ยเห็นว่า นี่เป็นเขตกรุงเทพนะฮะ ระบบเราเนี่ยเราก็จะปิดล้อมตรงนี้ไว้ นะเป็นเขตอันนี้เรามีคันอาจจะเป็นถนนเป็นต่างเพื่อให้น้ำจากข้างนอกเนี่ยออกระบายออกข้างแทน นะ ในในพื้นที่เองเนี่ยเราก็จะแบ่งเป็นบล็อกแบบนี้นะ จะมีคันปิดไปเพราะฉะนั้นนี้เราจะมีคลองแบบนี้ แต่น้ำเนี่ยจากบล็อกเนี่ยก็จะออกตามสถานีสูบหนึ่งสองสามสี่เนี่ยออกคลองนี้คลองก็จะระบาย แต่ตัวคลองก็จะมีประตูน้ำที่อยู่ติดกับแม่น้ำนะที่จะสูบออกงั้นเราใช้วิธีเราเรียกว่าทอยน้ำนะคือเราเอาน้ำตรงเนี้ยจากพื้นที่เนี่ยถ้าตรงนี้มีบึงก็ส่งบึง แล้วสูบน้ำใส่บึงเนี่ยก็มาสูบออกลงคลอง จากคลองเนี่ยก็สูบน้ำที่ปลายก็มีสูบน้ำออกทะเลเพราะฉะนั้นต้องส่งน้ำจากพื้นที่ไปลง ท่อ จากท่อนี่ส่งลงคลองจากคลองนี่ส่งลงแม่น้ำเนี่ยระบบจะเป็นอย่างนี้นะ ในพื้นที่ที่เราสามารถจะมีบึงเก็บไว้ที่บึงพระรามเก้าเนี่ย เราก็สามารถจะเก็บน้ำไว้ รถนะเราสูบน้ำเพราะว่าความสามารถในการสูบน้ำเนี่ยกับน้ำฝนตกไม่เท่ากันนะ ตกลงมาอย่างที่เราหลายคนทราบกรุงเทพเนี่ยเราออกแบบท่อไปหกสิบฝนตกมาร้อยหนึ่งนี่สี่สิบก็เหลือละ นั้นวิธีการหนึ่งคือเราสี่สิบที่เราไปพักไปในบ่อนี้ ในช่วงที่ฝนหายแล้วค่อยสูบออก ทุกนี้เราไม่ทันตอนนี้เราทำเป็นอุโมงค์นะเราก็มีอุโมงค์นี้ประมาณสักสามจุดนะกำลังจะเพิ่มอีกนะเพื่อให้สามารถจะเหมือนกับเป็นคลองใต้ดินนะสูบน้ำออก นี่ก็เป็นตัวอย่างที่เราทำขึ้นมา ตอนนั้นก็มีโครงการพิเศษเมื่อกี้ที่พูดถึงนะก็คือเรื่องของคลองผันน้ำ อันนี้เป็นตัวเราเรียกว่าสะพานน้ำ ในคลองผันน้ำไปนี่ก็เป็นโครงการพิเศษที่กำลังวางแผนอยู่ยังไม่ได้ทำนะแต่คลองบางบานนี่เริ่มขุดละแต่ตอนนี้เวนคืนแล้วขุดเราก็หวังว่าน้ำจากทางเหนือเนี่ยจะลงทางใต้ได้เร็วขึ้น พื้นที่ตรงนี้คุณอยุธยานี่ก็การลดการ น้ำท่วมก็อาจจะลด ได้มากกว่าเมื่ออดีตนะนี่ก็เป็นตัวอย่างของแผนพิเศษที่เราทำขึ้นมา นี่เป็นสะพานน้ำที่เราไปออก นั่นแหละช่วงหลังเนี่ยเรื่องของคลองนี่ก็หลายท่านคงจะได้ข่าวของ เกาหลีนะที่มีคลองทำสวยๆมาระบายน้ำได้ในปัจจุบันนี้เราก็มีคลอง ที่เราปรับปรุงไม่ว่าจะเป็นคลองลาดพร้าวนะ เรามีคลององอ่างนะซึ่งแน่นอน ประเด็นที่เกิดขึ้นก็คือมีชาวบ้านอาศัยอยู่ในพื้นที่นี้งั้นการเจรจากับชาวบ้านเพื่อให้จัดสรรกันที่ดินกัน ให้เหมาะสมนะก็หมายว่าเราจะต้องกันเขต นะเราจะต้องมีการสร้างที่อยู่อาศัยชดเชยให้แล้วขอพื้นที่ส่วนกันไว้เป็นถนนแล้วก็สามารถจะปรับปรุงคลองเนี่ยให้มันมีกำแพง แล้วก็สามารถจะมีตัวขุดลอกให้มันลึกขึ้นได้สูบได้ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งซึ่งเราเรียกว่าเป็นการปรับปรุงคุณภาพชีวิตไปพร้อมๆกับคุณภาพของสิ่งแวดล้อมได้ด้วย นี่เป็นอีกแนวทางนึงซึ่งหลังผมเชื่อว่าทางกรุงเทพมหานครก็มีแนวคิดหลายแต่หลายจังหวัดก็พยายามที่จะปรับปรุงให้เป็นแหล่งที่สามารถจะมา สัญจุพักผ่อนหรือว่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้ในอนาคตนะ นี่ก็เป็นตัวอย่าง นอกนั้นเป็นหมู่บ้านจัดสรรนะเช่นว่าในพื้นที่จัดสรรที่มีพื้นที่เนี่ย เราก็ต้องระบายน้ำออกซึ่งส่วนใหญ่จะออกสักจุดหนึ่งหรือสองจุดนะ ระบบเนี่ยมันก็จะต้องระวางท่อนะ ที่มี slope หรือว่าความลาดชันเพียงพอขนาดเพียงพอที่ไหลออกออกไม่ทัน น้ำอาจจะไม่ท่วม การก่อสร้างนี่ก็จะต้องมีรูปแบบนะท่อกี่ขนาดต้องถมดินเท่าไหร่ต้องเชื่อมต่อเท่าไหร่ทั้งหมดเนี่ย ถ้าทำไม่ดีเนี่ยวันหลัง ก็ต้องออกมาซ่อมใหม่นี่ก็เรื่องใหญ่เลยในแง่นี้ไม่ว่าแต่เรื่องของการวางผังการออกแบบการก่อสร้างแล้วก็การดูแลรักษาว่าแม้แต่ออกไปแล้วก็ต้องขุดลอกนะหรือว่ามีขยะต่างๆทำความสะอาดเพื่อให้น้ำนี่สามารถจะออกไหลได้ตามที่เราออกแบบไว้นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งซึ่งทุกๆหมู่บ้านจัดสรรก็มีประเด็นตรงนี้ที่จะต้องดูแลกันไป ในเรื่องของการออกแบบก็เช่นกันเช่นว่าหนึ่ง เรามีต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำในเมือง ทั้งหมดเนี่ยก็เป็นเรื่องของที่ว่ารูปแบบต่างๆคลองต่างๆเราก็จะต้องออกแบบตามภูมิประเทศ การเทคนิคการขุดเนี่ยจะเป็นท่อจะเป็น พี วี ซี เป็นอะไรต่างวัสดุมีอะไรมากมาย นะเศรษฐศาสตร์คุ้มไม่คุ้มมีกฎหมายข้อเกี่ยวข้องไหมโดยเฉพาะถ้าอยู่อยู่ใต้ดินแล้วนะเราก็จะมักจะเจอว่าขุดไปเจอสิ่งนู้นสิ่งนี้อาจจะเป็นเจอสายไฟไปเจอท่ออย่างอื่นที่เกิดมา มีปัญหาต่อสิ่งแวดล้อมไหมหรือว่าสังคมเมื่อกี้เรื่องของตัวผู้ที่ ชุมชนที่อยู่อาศัยริมคลองเนี่ยก็ต้องมีการเจรจาเพื่อให้เกิดการ จัดสรรกันใหม่นะ นี่เราก็จะมีตัวโตเกียวนะเขาทำเป็นอุโมงค์ใต้ดิน ขนาดใหญ่เลยนี่ก็เป็นตัวอย่างของอันหนึ่งซึ่งสามารถจะไปดูได้ว่าเขาสามารถจะเก็บน้ำ ขนาด ไม่ต่ำกว่าเขาแจ้ว่า ครึ่งหนึ่งของ สวนลุมอย่างเงี้ยนะซึ่งน้ำที่ไหลมาเขาไปเก็บแล้วก็ค่อยดันน้ำออกแม่น้ำอีกทีหนึ่งนี่ก็เป็นตัวอย่างในกรณีที่ที่เขาแพงมากนะการที่จะขอที่เพื่อจะทำคลองใหม่นี่ยากก็ต้องใช้เป็นคลองใต้ดินแทน ในเรื่องระบายน้ำเองเราก็มีคำถามนะว่าหนึ่งต้นน้ำเราระบายด้วยวิธีใดกลางน้ำเราระบายด้วยวิธีใด ปลายน้ำเราจะได้เมืองเราระบายด้วยอะไรแล้วการระบายน้ำเพื่อรัก ยกระดับคุณภาพชีวิตนะสำหรับชุมชนที่อาศัยอยู่แล้วเนี่ยเราจะทำไงบ้างนะนี่ก็เป็นตัวอย่างที่เราพวกเราลองคิดดูนะฮะว่าตรงนี้จะเป็นยังไง ก็จะขอจบ คลิปที่สองในประมาณนี้ครับขอบคุณครับ